ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปของสิงห์บ้านสวนนะครับ ก็สำหรับคลิปต่อไปนะครับ คงไปที่พระรูปหล่อนะ พระรูปหล่อหลวงพ่อทบ วัดศิลามงนะฮะ หน้าฝรั่งนี่ ดูหน้าฝรั่งกันเลยนะครับ หน้าฝรั่งวัดศิลามง สองสี่เก้าหนึ่งฮะ โดยประมาณนะครับ สร้างปี สองสี่เก้าหนึ่ง ที่วัดศิลามงเลยนะครับ วัดศิลามง อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ อ่า ชมได้เลยนะครับ ชมได้เลย นี่ รูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน อ่า พูดผิดนะ รูปหล่อหลวงพ่อทบ หน้าฝรั่ง วัดศิลามง หน้าฝรั่งสร้างที่วัดศิลามงนะครับ สองสี่เก้าหนึ่ง อำเภอชนแดน <laughs> อำเภอชนแดนนะ อ้าว หน้าฝรั่งดูยังไง ดูยังไง อ้าว ดูกันเลยนะครับ ดูกันเลย ว่าหน้าฝรั่งเป็นพระรูปหล่อเนื้อทองเหลือง <laughs> เนื้อทองเหลืองนะ เนื้อทองเหลืองหรือทองผสมนะครับ ทองผสม บางองค์ก็ทองผสม บางองค์ก็เหลืองฮะ เป็นพระหล่อโบราณ สองสี่เก้าหนึ่ง สร้างที่วัดศิลามง <laughs> ศิลามงนะ อ้าว ดูกันเลย อ้าว องค์แรก องค์แรกมาดูกันเลย ดูทีละองค์ก็ได้ ดูทีละองค์เลยนะครับ นะ นี่ ลำดับแรกดูอะไร <laughs> นิยามของสิงห์บ้านสวนนะครับ ลำดับแรก คมชัดลึก <laughs> นี่ ต้องคมชัดลึกนะ นี่นี่ นะครับ คมชัดแล้วก็ลึก <laughs> คมยังไง คมยังไง อ่ะ มาดูกัน มาดูกัน นี่ อันดับแรกเลยต้องคมชัดลึกนี่ เห็นไหม เห็นลูกประคำไหมครับ ลูกประคำนี่ชัดนี่ลึก ลูกประคำเป็นเม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ดคมนะครับ เป็นเล็กๆเล็กๆคมนะ เห็นไหม ดูปากท่าน ดูปาก ดูหู ดูลูกประคำ อ่ะ ดูชายจีวร อ่ะ คมนะ ต้องคมนะครับ ต้องคมชัดแล้วก็ลึก เป็นเนื้อทองเหลืองหรือทองผสมนะฮะ นี่ เป็นพระรูปเหมือนนะครับ รูปเหมือนรูปท่าน รูปเหมือนหล่อโบราณ หลวงพ่อทบวัดศิลามง สองสี่เก้าหนึ่ง หน้าฝรั่ง <laughs> เรียกว่าพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับ หลวงพ่อทบจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ฉายาอยู่ยงคงกระพัน <laughs> นี่อยู่ยงคงกระพันนะ นี่หน้าฝรั่ง หลวงพ่อทบวัดชนแดน อ่า ดูสนิมนะครับ ดูสนิม ดูความคม ความชัด ความลึก <laughs> นี่เห็นไหม ดูชายจีวรนะครับ เป็นเส้น เป็นเส้นเลยนะฮะ อ่า ชายจีวรประคบต้องคม ต้องชัด ต้องลึกนะ นี่ ถ้าถอดพิมพ์ก็จะมนๆนะครับถอดพิมพ์มนๆไม่สวยจะใหญ่กว่านี้ จะไม่ชัดจะไม่ลึก <laughs> นี่นะถ้าแกะพิมพ์ใหม่ก็ผิดไปเลยนะครับ ผิดไปเนื้อผิวโลหะไม่ได้ ผิวของโลหะไม่ได้ถึงเอาเนื้อ เก่ามาหล่อใหม่ ก็ไม่ได้ฮะไม่ได้พระแท้ดูง่ายนะครับพระเก๊ดูง่าย พระเก๊ทำยังไงก็ไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนนะครับอ้าวดูอีกองค์หนึ่ง ดูอีกองค์หนึ่งไปเลยนี่หลวงพ่อทบพระกริ่งนะฮะ อุดกริ่ง หลวงพ่อทบ หน้าฝรั่งวัดศิลามงนะฮะศิลามงนะสองสี่เก้าหนึ่ง อยู่ยงคงกระพันนี่ฉายาหลวงพ่อทบนะครับอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดเมตตามหานิยมนี่นะ ดูก้นนะครับลักษณะของก้น ดูลักษณะของกริ่ง กริ่งเจาะด้วยซิวนะครับเจาะด้วยซิว กริ่งจะเป็นเหลี่ยม ถ้าใช้สว่านกลมเลยเก๊เลยนะฮะถ้าสว่านกลมนี่เก๊ไปเลย ต้องเป็นเหลี่ยมนะฮะดูกันสมาชิกดูเอาขยายดูกันขยายกริ่งยังไง เหลี่ยมยังไงอะไรยังไงนี่ ขยายให้ชัดๆเลยนะครับนี่นี่ ดูผิวของโลหะดูความเก่า นี่นะกริ่งจะเป็นเหลี่ยมนะครับใช้สิว สิวเจาะ <laughs> ใช้สิวเจาะนะ นี่ ใช้สิว ซึ่งมีความแข็งอ่าน่าจะเป็นปลายตะไบนะครับปลายตะไบเจาะเป็นเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆส่วนใหญ่ของเก๊จะใช้สว่าน นี่นะต้องเป็นเหลี่ยมนะครับนะ อ่าดูด้านหลังกัน มาดูด้านหลังกันเลยว่าเป็นอย่างไร พระหล่อวาระเดียวกันต้องคล้ายคลึงกันนะครับต้องคล้ายคลึงกันต้อง ถึงไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องคล้ายคลึงกันลักษณะสีของโลหะผิวของโลหะ ความคมความชัดความลึกนี่นะสององค์นี้ พระเกิดจากแม่พิมพ์เดียวกันอ่ะมาดูด้านหน้า มีบล็อกหน้าบล็อกหลังนะครับเอามาประกบ หุ่นเทียนบล็อกหน้าบล็อกหลังเอามาประกบ แล้วก็แต่งหุ่นเทียน นี่ ถ้าแบบนี้นะครับสิงห์บ้านสวนการันตีแท้ชัวร์ <laughs> แท้ชัวร์เลยนะ ความคมความชัดความลึกความเป็นธรรมชาติ เป็นพระหล่อโบราณนะครับพระรูปหล่อโบราณ อ่าคงชี้ตำหนิลำบาก แต่ต้องให้ดูเคล็ดนะเคล็ดลับตรงไหนเคล็ดยังไงอะไรยังไงอ้าวมาดูกัน ถ้าของแท้อ่ะดูเลยสำหรับผมเองนะครับผมจะดูที่นิ้วมือ ลำดับแรกนี่นี่ดูนิ้วนะครับนี่นี่ นิ้วนะครับนิ้วต้องชัดเจนนะนิ้วโดยเฉพาะนิ้วชี้ความคมความชัดความลึกนิ้วโป้งเห็นไหม ต้องลึกต้องชัดนะครับนี่นี่ ดูที่นิ้วนี่นะนี่ถ้านิ้วเบอร์เบอร์ใหญ่ๆเก๋ชัวร์ นี่ นี่ความคมนะครับดูความคม คมนะครับถ้าไม่คม <laughs> เก๋ ไม่ใช่นะพระถอดพิมพ์นะครับพระถอดพิมพ์ จะมนมนนี่ความคม ดูลักษณะ เส้นชายจีวร <laughs> นี่นี่เห็นไหมชายจีวรคมนะครับนี่ นี่ชายจีวรจะคมเลยนะคมกริบเลยนะคมนี่ คมบาดมือเลย <laughs> ไม่ใช่มีดแต่บาดมือนะ <laughs> นี่นี่อ่าลำดับต่อไปดูอะไรอ่ะ ลักษณะ จะตั้งตั้ง <laughs> ตั้งยังไงอ้าวมีรอยตั้งตั้งนี่นะครับ เห็นนะฮะนี่นี่นี่ มือตั้งตั้ง ชายจีวรลักษณะตั้งตั้งไม่มนนะครับไม่มนไม่นั่นเป็นเม็ดลูกประคำเป็นเม็ด ดูลักษณะใบหน้า ใบหน้า ปากจมูกเป็นธรรมชาตินี่ เป็นธรรมชาติเลยนะนี่ดูลูกประคำนะครับลูกประคำเขาสวยงามเป็นธรรมชาติ ดูสวยดูงามดูเป็นธรรมชาตินี่ อ่ะดูอีกองค์หนึ่ง ดูสามองค์กันไปเลย นะครับพระรอวาระเดียวกันถึงไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็ต้องคล้ายคลึงกัน ที่เหมือนนะครับอ้าวที่เหมือนคือ ผิวของโลหะเนื้อโลหะนี่ แต่พิมพ์อาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับเล็กๆน้อยๆแต่เขาเดิมโครงสร้างเดิมเหมือนกัน โครงสร้างเดิมยังอยู่นะครับผิวพรรณลักษณะ เหมือนกันทั้งหน้าและหลัง นี่หลวงพ่อทบหน้าฝรั่งวัดศิลามงอ่าสองสี่เก้าหนึ่งอ่ะ นี่นะครับพระแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนสมาชิกพระแท้ดูง่าย ถ้าเข้าใจว่าแท้เป็นอย่างไรเก๊เป็นอย่างไร นี่ เก๊ก็มีสองลักษณะนะครับลักษณะแรกพระถอดพิมพ์ อ่าพระถอดพิมพ์จะ ตื้นๆนะครับไม่คมลูกประคำไม่เป็นเม็ดคมแบบนี้นะ มนมน <laughs> มนมนถ้าแกะพิมพ์ใหม่ก็จะผิดพิมพ์อ่าเพี้ยน ผิดพิมพ์หน้าเพี้ยนนะครับหน้าเพี้ยนดูไม่เป็นธรรมชาติ นี่อันนี้ดูเป็นธรรมชาตินะครับดูเป็นธรรมชาติครับ ธรรมชาติเขาได้ ผิวโลหะได้สนิมโลหะได้ธรรมชาติได้ ความคมความชัดความลึกได้โอเคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> ถ้าแบบนี้นะครับสิงห์บ้านสวนการันตีแท้ชัวร์ ครับเพื่อนสมาชิก ดูหัวนะครับนะเขามีลักษณะความคมความชัดความลึกให้เห็น นี่ความเป็นธรรมชาติของหัวนะของศีรษะนะ นี่ธรรมชาติของศีรษะ ดูพระแท้บ่อยๆนะครับดูพระแท้บ่อยๆเดี๋ยวก็จะเข้าใจว่าแท้เป็นอย่างไรเก๊เป็นอย่างไรโดยอัตโนมัติ <laughs> นี่ ดูพระแท้บ่อยๆสงสัยนะสงสัยยังไงอะไรยังไงเข้าดูใน YouTube <laughs> มีทั้งพระเก๊และพระแท้ ต้องต้องแยกแยะออกนะครับจำพระแท้ไว้อย่าไปจำพระเก๊นะ พระเก๊จำไปว่าเก๊แบบนี้กลายเป็นแท้ขึ้นมาแล้วก็ จะเสียดาย <laughs> เก๊คือเก๊นะครับแท้คือแท้ อ่ะวางหนึ่งองค์ก่อน สามองค์ดูไม่ถนัดอ่าดูสององค์ หน้าฝรั่ง อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ <laughs> นี่ วัดศิลามงนะฮะหน้าฝรั่งเป็นพระ หลวงพ่อทบที่นิยม <laughs> นิยมนะนิยมที่สุดของหลวงพ่อทบ คือหน้าฝรั่ง ครับคลิปนี้ก็พอสมควรนะครับพอสมควรสำหรับ ศึกษา <laughs> เอาไว้ศึกษาดูกันว่าแท้เป็นยังไงเก๊เป็นยังไงผมสิงห์บ้านสวน ต้องขอขอบพระคุณนะขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านเลยที่รับชม หรือรับฟังคลิปของสิงห์บ้านสวน ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ก็ ขอสวัสดีนะครับสวัสดีครับผม